โอ้โห สวัสดีครับกีตาร์ทุ่มครับ วันนี้ มากับกีตาร์ตัวนี้ครับ งูมาอีกแล้วครับ หลังจากซีรีส์งูทรง Les Paul ไปแล้ว โอ้โห ตัวนี้สวยไหมครับ ยี่ห้อ Spear ครับ เป็นยี่ห้อ น่าจะเป็นยี่ห้อโปรดของผมอันหนึ่ง <laughs> ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะ ผมมีหลายตัวมาก นี่ข้างหลังก็มีนี่ อันนี้งู Les Paul ไง อันนี้งูชมพูแต่ค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้งูตัวนี้ชื่ออะไรครับ งูตัวนี้เดี๋ยวมาแนะนำกันก่อนนะครับ อันนี้เป็น S 100 SS นะครับ ก็คือ Snake Skin เป็นลายผิวหนังงูนั่นเองนะครับ เป็นทรง SG นะครับ คอนี่เป็น set neck นะครับ ลูกบิดเป็น Spear ของ Spear เองนะครับ อัตราส่วน 18 ต่อ 1 ครับ หมุน 18 รอบแกนหมุน 1 รอบนะครับ 22 fret ครับ scale length 24.75 นะครับ ตัวเป็นมอฮอกกานีคอเป็นมอฮอกกานี fingerboard เป็น rosewood ครับ fret jumbo นะครับ 2.7 มิล ปิกอัพตัว neck ก็เป็น PAFN ของ Spear เองนะครับ ส่วนตัว bridge เป็น PAFB นะครับ ของ Spear ครับย่องเป็น Tune-o-matic 2 volume 2 โทนนะครับ สวิตช์3ทาง 1 อันนะจ๊ะ ก็สูตรกีตาร์ SG ทั่วไปเลยอันนี้ นะข้อดีของเขาที่เขาบอกว่า Slim Body เดี๋ยวขอพูดอีกทีหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วของตัวนู้นตัวงูนู้นนะ Slim Body ของเขาคืออะไร เขาตัวบางกว่าปกติครับ เห็นไหมครับ ตัวเป็นบาง เดี๋ยวนะไม่มี SG ใกล้มือ เอาตัวนี้แล้วกันเอา Les Paul มาเทียบเหมือนเดิม อันนี้ของ Atlas นี่ Atlas Les Paul ดูความหนาประกบให้เห็นเลย นะนี่ เห็นไหมบางกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย บางกว่าประมาณ20-30% นะทำให้น้ำหนักมันเบา น้ำหนักโดยรวมมันเบา เขาก็มาชดเชยในการทำปิกอัพ ให้เนื้อเสียงมันเพิ่มขึ้นนะ เพื่อให้มือกีตาร์สะพายน้ำหนักเบา นะครับ ต่อคอก็โอเค ก็มี มุมไม่มีคมๆและลบมุมลบเหลี่ยมหมดนะครับ body เคลือบด้านหลังเป็นซาติน นะครับ ลูกบิดของเขาเอง ลูกบิดหัวกระดิ่ง สวยจัง ชอบนะเวลาลูกบิดหัวกระดิ่งมันดูเหมือนแบบคลาสสิก นะครับ ส่วนหนังงูนี่ก็เป็นลายมี texture นะ เหมือนหนังงูจริงๆเลย เหมือนเกล็ด แต่ไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นสังเคราะห์ เพราะมันเป็นปั๊ม ขอเป็นค่อนข้างชัดเจน นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงมันดูนะครับ ว่าเจ้างูเนี่ยเสียงมันจะดุแค่ไหน นะครับ ดู ตัวบน ลองดูตัวกลางตัวผสมนะครับตัว neck กับ bridge ต่างจากตัว Les Paul ตัวข้างหลังนะเวลาใช้แก๊กผสมของ Les Paul มันจะมีเสียงป้องๆหน่อยเหมือนทแวงติดนิดๆตัวนี้ไม่ค่อยมี ตัว neck ดันมีเยอะกว่า ลองตัว bridge นะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาดู แก๊งแตกเมื่อมันลองกีตาร์อย่างเงี้ยต้องลองแก๊งแตก นะครับลองเสียง neck ก่อนนะครับ เอาละครับแก๊กผสม neck กับ bridge นะครับ โอ้ sustain โอเคนะ ตัว bridge ครับ โอ้เล่นสนุกนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยแหละ นี่คือความอหังการของเสียงเจ้าตัวนี้นะครับ SG ตัวนี้โอ้โหเอาละครับช่วงนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับใครชอบข่าวสารกีตาร์ดีๆรีวิวกีตาร์ดีๆหรือใครอยากพูดคุยถามตอบ community ของเรามีนะครับใน Facebook Fanpage กีตาร์5ทุ่มและ YouTube Channel นะครับกีตาร์5ทุ่มเหมือนกันภาษาไทยเลยสะกดตรงตัวเลยนะครับใครดูใน Facebook ก็ช่วยรบกวนนิดนึงช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อจะสร้างกลุ่มให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วใครที่ดูใน YouTube เดี๋ยวผมจะพยายามอัพนะ YouTube มันอัพช้ากว่านิดนึงแต่รับรองว่าจะมีทุกคลิปอยู่ในนั้นเหมือนกันเพราะมันจะดูง่ายดูทีเดียวมันจะเป็นตับเลย นะ YouTube นี่ ก็ช่วยกด subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้เวลามีคลิปใหม่ขึ้นแล้วผมจะอาจจะมีอนาคตจะมี exclusive content คือคอนเทนต์ที่ไม่ได้อยู่ใน Facebook ต้องดูใน YouTube นะ อุบไว้ก่อนคิดแผนไว้แล้วว่ามีอะไรนะครับนี่ยังมีอีกหลายตัวที่ไม่ได้รีวิวนะครับรอบห้องเลย ครับไปลาไว้ก่อนแล้วครับเจอกันใหม่เมื่อกีตาร์ต้องการครับสวัสดีครับ